สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยน ซีลโช้คง่ายๆครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ตรงนี้ น็อตตัวนี้นะครับ ใช้ด้ามตัวที นะฮะ ตอกลงไป สองทีครับ แล้วก็ เหลี่ยมครับ แกนล้อครับขัดไว้ แล้วก็ขันได้เลย นี่ ง่ายๆครับ การเปลี่ยนซีล ออกแค่นี้เองครับผมออกแล้ว เดี๋ยวผมไปจัดการเทน้ำมัน หลังจาก เทน้ำมันออกครับ ก็ออกได้เลยครับผม ออกแล้วครับแค่นี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการงัดซีลกันครับ อ่ะหลังจากที่เราทำ รอน้ำมันแห้งเสร็จแล้วก็นี่ ใช้กับโครงแบนครับ งัด ฝาครอบซีลเสร็จ จากนั้นก็งัดกิ๊บ กิ๊บข้างในครับ งัดออกมา นี่ แล้วก็ซีล ใช้เหล็กงัดยาง ก็ตัดน้ำมันขวดน้ำมันเก่าๆครับ มาลองครับ มาดูวิธีงัดกันเลยครับ จับอย่างนี้ครับ ออกแล้วครับแค่นี้เอง เหล็กงัดยางกับ ขวดน้ำมันเก่าแล้วครับตัดออก ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการ ตอกซีลก่อนครับผม อ่าหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการ ตอกซีลใส่กระบอกนะครับ ซีลโช้ค ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ อุปกรณ์ต่อก็ไม่มีอะไรมากครับใช้ถุง ถุงซิลเนี่ยครับแล้วก็ ซิลตัวเก่า นี่ยัดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ เข้าไป ค้อนตอกได้เลยครับ นี่นะครับหลังจากเราตอกเสร็จแล้วครับ ใช้เหล็กกันยางตัวเดิมครับ งัดซีลที่เราตอก นี่ ง่ายๆครับแค่นี้การเปลี่ยนซีลโช้ค หลังจากนั้น เราก็มาใส่กิ๊บกันได้เลยครับ กิ๊บล็อก นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จ ต่อไปก็ ทำแกนโช้คครับที่เรา ทำความสะอาดแล้วก็ ใส่เข้าไป ปึ๊บ ขันน็อตเข้าไปครับ แกนล้อเดิมครับ แล้วขันให้แน่นครับผม นี่ เรียบร้อยครับ การเปลี่ยนซีลโช้คเวฟ ง่ายๆครับ เครื่องมือแม่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ที่เหลือก็ไปอัดน้ำมันตาม ความเหมาะสมนะครับ จะเอานิ่มเอาแข็งเอาแค่ไหน ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการ เปลี่ยนซีลโช้คง่ายๆครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แนะนำติชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยุทธ Thailand ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ